والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ต่อจากนี้ก็จะเป็นฮิกมะห์ หรือความรู้ที่สิบสอง ฮิกมะห์ที่ที่สิบสอง จากหนังสืออัลฮิกัมลิบนีอัฏออิละห์สกันดารีรอฮิมะฮุลลอฮ์ قال المصنف رحمه الله تعالى มุศนิฟรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่า Dan hamba Allah itu bersamaan bersamaan atasnya kedua itu. Ma nafa'al qalba syai'un mithlu uzlatin yadkhulu biha maidani fikratin. มามานาฟิยะห์มาที่แปลว่า มาที่เป็นการปฏิเสธนะไม่ใช่มามอซูล จุมละนี่จุมละฟิอลียะห์จุมละฟิอลียะห์เนี่ยก็คือจุมละหรือประโยคที่ขึ้นต้นด้วยกับฟิอีลเวลาที่เราจะแปลเราต้องแปลฟาอิล ก่อน เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาฟาอิลก่อน นะฟิอีลในที่นี้ก็คือนาฟะอะฟาอิลของมันก็คือชัยอุน นะ มาไม่มีชัยอุนสิ่งหนึ่งสิ่งใด มิสลุอุซลาติน จะแปลเลยก็ได้หรือว่าเราจะแปลว่าแปลย้อนกลับก็ได้ ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะฟะอัลกอลบะที่จะให้ประโยชน์กับหัวใจ กอลบะในที่เนี้ยเป็น เป็นกอลบะเป็นหัวใจหัวใจจริงๆเลยนะเพราะหัวใจกอลบะมันจะมีสองความหมาย ที่มีความหมายหมายถึง หัวใจและอีกความหมายหนึ่ง ก็คือ อะไรนะก็คืออักก็คือ สติปัญญาแต่ในที่นี้หมายถึงหัวใจนี่แหละหัวใจหรือจิตใจนี่แหละ มุสลิมบอกว่า ไม่มีอะไรที่จะให้ประโยชน์แก่หัวใจมิสลูอุซลาติน เหมือนหรือเท่ากับการปลีกตัวอุซละ การปลีกตัว ยะดะคูลูบิฮาการปลีกตัวแบบไหนอ่ะการปลีกตัวที่จะทำให้ ไมดานิฟิกรตินที่จะทำให้เราเข้าสู่สนามไมดานเนี่ย ไมดานเนี่ยความหมายเดิมแปลว่า ถ้าเป็นถ้าเป็นอาหรับอะถ้าเขาบอกไมดานก็คือวงเวียน เป็นที่กว้างๆและอยู่กึ่งกลางเลย นะแต่ในที่นี้เราอาจจะแปลว่า วงเอ่อ สนาม นะ ไม่มีอะไรที่จะให้ประโยชน์เท่ากับการที่เราปลีกตัวเอง นะ ปลีกตัวเองที่ทำให้ ปลีกตัวเองที่ทำให้เราเนี่ยเข้าไปสู่สนามแห่ง แห่งการใคร่ครวญฟิกเราะห์ฟิกเราะห์แปลว่าความคิด จุดประสงค์หรือมุรอดของฟิกเราะห์ในที่นี้หมายถึงตะฟักกุร นะ ประโยคเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสอง part ด้วยกัน part ที่หนึ่งก็คือ อุซละห์ นะ keyword สำคัญหรือคำสำคัญในประโยคเนี่ยอันอันแรกเลย part แรกเลยก็คืออุซละห์ อุซละห์ก็คือ อุซละห์เนี่ยคือการปลีกตัวเองหรือแยกตัวเองออกมา ฮิกมะห์เนี่ยเป็นฮิกมะห์ที่ต่อเนื่องจาก ฮิกมะห์ที่ผ่านมานะฮิกมะห์ที่ที่ผ่านมาเนี่ยพูดถึงเรื่องของการคุมูล นะคุมูลก็คือการที่ เอ่ออะไรล่ะให้เวลากับตัวเองเนี่ยแยกตัวแยกตัว คุมูล จำได้ไหมคุมูล จงฝังตัวเองในแผ่นดินที่ ไร้ชื่อเสียง ก็คือว่าไม่ให้เราเนี่ยยึดติดกับชื่อเสียงเรา คือฝังชื่อของเราเอง ฝังชื่อของเรา ฝังตัวเราเองเนี่ย เวลาเราจะทำมันใดกันแล้วแต่ให้นึกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือฝังตัวเองคุมุล นะให้ฝังตัวเราเองเนี่ย ทีนี้ ไอ้ฮิกมะห์ที่แล้วเนี่ย จุดประสงค์ของคุมูลก็คือเพื่อให้เราเนี่ย มีความอิคลาสมีใจที่อิคลาสในการปฏิบัติอามันนะอามันอามันในที่นี้มันอามันที่สอนแล้ว แต่ที่เนี้ย นะในฮิกมะห์เนี่ยมันต่อเนื่อง นะลักษณะก็คล้ายๆกับคุมูลคุมูลเหมือนกัน นะ ก็คือการแยกตัวเองออกมาการแยกตัวการแยกตัวจากสังคมนั่นแหละ อุสลามเนี่ยการแยกตัวจากสังคม นะเหมือนกับท่าน ถามว่ามันมีรูปแบบไหมการแยกตัวเองออกมาเนี่ย มันมีรูปแบบ คนที่เริ่มต้นรูปแบบของอุซละห์ก็คือท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม นะท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามจริงๆรูปแบบที่เราทำเนี่ยอิบาดะห์ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากรูปแบบของท่านนบีอิบรอฮีมนะ ที่จะเห็นเด่นชัดเลยก็คือเรื่องของการทำฮัจญ์ การตอวาฟการสะแอเนี่ยนี่ก็เป็นรูปแบบนะ มาจากสมัยของนบีอิบรอฮีม แล้วหลังจากนบีอิบรอฮีมนะหมดสมัยของท่านนบีอิบรอฮีมก็มีการสืบเนื่องมนุษย์ก็สืบเนื่องรูปแบบหรือพฤติการที่ท่านนบีอิบรอฮีมได้ทำทิ้งไว้เป็นร่องรอย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการ การขัว นะการการขัวก็หมายถึงการปลีกตัวเองออกมาแล้วก็คิดใคร่ครวญ นะ ในป่าในเขาในถ้ำอะไรพวกนี้ สืบกันมาสืบต่อๆกันมานะ สืบ พฤติการแบบท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยสืบมาจนกระทั่งถึงสมัยของท่าน ตอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเริ่มต้น จะเริ่มต้นประกาศนาก่อนการเริ่มต้นประกาศนาท่านนบีเองก็ปฏิบัติตาม สุนนะของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเช่นเดียวกันก็คือไปคัวหรืออุซละห์อยู่ในถ้ำ นะ ถามว่ามีประโยชน์ไหม มีประโยชน์เพราะอะไร เราจะเห็นได้ว่าท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยปลีกตัวจากสังคมแม้กระทั่งว่าในสังคมนั้นน่ะ มีพ่อของเขาอยู่ด้วย พ่อเขามีอาชีพปั้นรูปปั้นใช่ไหมทั้งทั้งที่ว่านบีอิบรอฮีมก็เตือนแล้วนะเตือนพ่อแล้วให้เลิกพฤติกรรมอย่างเนี้ยพฤติกรรมในการสร้างเจวิตรูปปั้นนะออกมาขายให้กับผู้คนได้ไปกราบไหว้นับถือบูชาพวกเนี้ย แต่ว่าพ่อก็ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อเขาจึงต้องเอะติซานหรืออุซลาออกมาและการอุซลาของเขานี่แหละ ทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้ ลูกหลานของท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นนบี ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นท่านนบียะกูบท่านนบีอิสมาอีล นะ ก็เป็นนบีก็คือว่าเป็นการตอบเอ่อเป็นการอะไรนะเป็นการให้รางวัลแก่ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามในเรื่องของในเรื่องของการเอะติซานในเรื่องของการอุซละแยกตัวออกมาจากสังคมนั้น นะตอนหลังก็ท่านนบีอิบรอฮีมก็อพยพไปไปอยู่ที่คอลีนนะหรือในปาเลสไตน์นั่นเอง แล้วก็เดินทางไปเดินทางไปไปมามาระหว่างอียิปต์และหลังจากนั้นก็เอานบีพอมีนะพอมีนบีอิสมาอีลก็เอานบีอิสมาอีลเนี่ยมาที่มาที่อะไรนะมาที่มักกะก็เป็นรูปแบบหนึ่งของอุซละที่สืบทอดกันมาจากตัวเองก็สืบทอดให้ภรรยาแล้วก็ลูกหลานของท่านนบีอิบรอฮีมก็สืบทอดกันมาจนกระทั่งมาถึงสมัยของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะ นั่นก็คือเรื่องของ อุซละห์ หรือจะเรียกจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือการคอลวะห์นั่นเองคุณคุ้นไหมครับเนี่ยคอลวะห์นะก็คือการ คอลวะห์เพราะว่า ถึงแม้ว่าในช่วงแรกเนี่ยท่านนบี ท่านนบีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย จะอุซละห์นะจากสังคมไปอยู่ในถ้ำแต่พอหลังจากที่ท่านได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นรอซูลแล้วเนี่ย หลายคนบอกหลายคนเข้าใจว่าท่านทิ้งการอุซละห์แล้วท่านยังมีการอุซละห์อยู่แต่ว่าอุซละห์ของท่านนี่ก็คือทำในบ้าน อยู่ในบ้านก็คือท่านจะ ทิ้งท่านจะหาเวลาบางช่วงนะในการที่ปลีกนะจากครอบครัวและใช้เวลากับตัวเองแล้วก็อยู่กับการเอ่ออยู่กับการคิดใคร่ครวญ นะ อ่ะทีนี้ ดูใน ในในมาตัน ในชะรอ Artinya ความหมายก็คือว่า Tiada memberi manfaat akan hati suatu yang seumpama menjauhkan diri daripada daripada manusia. หมายความว่าไง Tiada memberi manfaat ไม่มีการให้ประโยชน์ akan hati กับหัวใจ suatu โดยสิ่งสิ่งหนึ่ง Yang seumpama ที่จะเทียบเทียมเท่ากับ menjauhkan diri daripada manusia ที่มันจะมีที่มันจะให้ประโยชน์เท่ากับการที่menjauhkan ก็คือปลีกตัวเองออกห่างนะ diri เนี่ยปลีกตัวเอง daripada manusia ออกห่างจากสังคม ออกจากมนุษย์ yang masuk hati dengan dia ที่จะทำให้หัวใจมันเข้า kepada maidan fikir เข้าไปสู่สนามแห่งการคิดใคร่ครวญ dalam segala haqa'iq นะคิดใคร่ครวญในข้อเท็จจริงหรือความเป็นจริงต่างๆ ย้อนกลับนิดนึง เขาบอกว่า ไม่มีอะไรที่จะให้ประโยชน์แก่หัวใจได้ดีเท่ากับการอุซละห์ การอุซละห์ก็คือการปลีกตัวจากสังคมออกมาการปลีกตัวจากมนุษย์ออกมานะ น่าแปลกใจก็คือคำว่าอุซละห์เนี่ย อุซอนิฟเลือกใช้คำนะกิรอคือไม่มีอลิฟลาม คำนะกิรอเนี่ยก็คือคำที่แบบไม่ได้ไม่ได้มีการเจาะจง และนะกิรอเนี่ยมันจะมีความหมายก็คือ อัตตะกลีล ก็คือช่วงระยะเวลาสั้นๆเล็กน้อยเท่านั้น นะ เล็กน้อยเท่านั้นหมายความว่าการที่เราจะปลีกตัวเองแล้วการปลีกตัวเองมันจะให้ประโยชน์กับหัวใจอะนะ อาจอาจจะให้ประโยชน์ในเรื่องของการรักษาหัวใจถ้าหัวใจของเรามีโรคมาก่อน แต่จะพูดถึงในกิรอในอุซลาการปิดตัวในที่เนี่ยเราใช้ใช้คำในกิรอเนี่ยมันก็จะมีความหมายว่าการปลีกตัว แค่เพียงช่วงระยะเวลาเล็กน้อย เพราะอะไร ถ้ามันปลีกตัวตลอดทั้งวันทั้งปีทั้งทั้งเดือนทั้งปีเนี่ยแน่นอนอย่างยิ่งมันก็จะผิดวัตถุประสงค์ของ ของธรรมชาติของความเป็นมนุษย์เพราะมนุษย์เนี่ยเขาเรียกว่า มันมีลักษณะของอิสติมาอีเป็นสัตว์สังคมมันจะต้องอยู่ร่วมกับสังคมเราไม่ได้หมายความว่าเราจะปลีกตัววิเวกอยู่ตลอดเวลาทั้งทั้งปีทั้งคืนไม่ใช่ นะ นะด้วยเหตุนี้เองเนี่ยมุสลิมใช้คำว่าอุซลาติน ถ้าใช้คำว่าอัลอุซละเอาลิฟลามเข้ามาปุ๊บมันจะกลายเป็นมาริฟะพอเป็นมาริฟะปุ๊บมันจะฝืนกับธรรมชาติทันทีเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าหลักการของอิสลามหลักการปฏิบัติในอิสลามเนี่ยมันจะไม่ ไม่ไม่อะไรไม่ฝืนกฎธรรมชาติของมนุษย์ที่ ธรรมชาติที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างให้กับมนุษย์ นะเพราะฉะนั้นการอุซละที่จะเป็นประโยชน์กับเราเนี่ยก็คือการอุซละแค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวแต่อุซละแบบไหนต้องเป็นอุซละที่ มันจะต้องมีเข้าทำให้เราเนี่ยเข้าสู่ไมดานตะฟักกุรด้วย เข้าสู่สนามแห่งการพูดคิดหรือพูดง่ายๆเลยนะ ก็คือแยกตัวออกมาและเราก็จะต้อง จะต้องตะฟักกุรสมองของเราเนี่ยจะตะฟักกุรตะฟักกุรเนี่ยถ้าดูในอุซูลอุซูลุดดีเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน หนึ่งตะฟักกุรเชิงที่จะ ยอมรับในอะไรอ่ะเพื่อจะมะริฟะตุลลอฮ์ยอมรับอัลลอฮ์ เพื่อจะที่จะอิกรอรอัลลอฮ์เพื่อที่จะยอมรับอัลลอฮ์ นะ อย่างเช่นการนะซัร อิลัลมัคลูกอตการที่เราพิจารณาใคร่ครวญในมัคลูกต่างๆเวลาที่เราไปท่องเที่ยวไป ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวภูเขาไปเที่ยว แม่น้ำเราปิดตัวเองออกมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ดูมัคลูกของอัลลอฮ์ตะอาลาในบริเวณนั้น คิดใคร่ครวญเพื่อที่จะอิกรอรอัลลอฮ์เพื่อให้ได้มะริฟะตุลลอฮ์อันนี้การตะฟักกุรประเภทที่หนึ่งปิดตัวและตะฟักกุรนะ ประเภทที่สองก็คือ การ ตะฟักกุรตะดับบุรตะอัมมุน นะปิดตัวเองออกมาให้เวลากับตัวเองออกมาอ่านกุรอานพร้อมกับตะอัมมุนตะดับบุรในอัลกุรอาน ว่าทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวอย่างนี้กล่าวอย่างนี้กล่าวอย่างนี้เพราะในอัลกุรอานเนี่ยจะกล่าวอย่างเป็นลำดับอย่างสวยงามนะกล่าวเรื่องของ อะไรนะดวงอาทิตย์แล้วก็มาดวงจันทร์พอหลังจากกล่าวเรื่องดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ก็กล่าวเรื่องของกลางคืนกลางวันเพราะดวงอาทิตย์และดวงจันทร์มันทำให้เกิดกลางคืนกลางวันมันจะเป็นลำดับอย่างนี้พอเกิดเป็นกลางคืนกลางวันแล้วก็ แสดงว่ามันมีมันมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปอัลลอฮ์ก็จะกล่าวถึงเรื่องของการฟ้าหลั่งน้ำฝนหลังจากฟ้าหลั่งน้ำฝนก็จะพูดถึงเรื่องของนาบาตะเรื่องของพืชพันธุ์ธัญญาหารที่งอกเงยออกมาคือแบบมันสละสลวยมากอันนี้ก็คือการตะดับบุร นะในอายะห์อัลกุรอาน นะจะรูปแบบของการตะฟักกุรเนี่ยก็จะมีอยู่สองสองรูปแบบด้วยกันเอาทีนี้ไปดูในชะเราะห์ต่อการที่เราปลีกตัวเองออกมาจากสังคมมนุษย์นะในเข้าสู่ อะไรนะเข้าสู่สนามแห่งการฟิกเกตเข้าสู่สนามแห่งการคิดใคร่ครวญตรึกตรอง ในข้อเท็จจริงต่างๆ Maka tiap-tiap uzlah ดังนั้นเขาบอกว่า tiap-tiap uzlah ทุกๆการแยกตัวออกมาการปลีกตัวเองออกมานั้น tiada serta dengan fikir ถ้าหากว่ามันไม่มีการฟิกเกตด้วย นะเพราะมันแบ่งออกเป็นสอง part นะสองส่วนด้วยกันหนึ่งอุซละสองฟิกเกตนะหรือตะฟักกุร Maka tidak maka tidak padanya dibilangkan ดังนั้นถ้าหากว่ามีแต่การอุซละแต่ไม่มีการฟิกเกตเข้าไปในในขณะที่อุซละการอุซละอันนั้น tidak dibilangkan ไม่ไม่นับก็คือไม่พิจารณา เพราะฉะนั้นเองเนี่ยอิสลามเนี่ย ไม่ได้นั่งไม่ไม่ไม่ได้อะไรนะไม่ได้สนับสนุนเรื่องของการนั่ง นั่งอะไรนะ เขาเรียกนั่งสมมติว่าเรานั่งขัดสมาธิทำใจให้มันโล่งว่างไม่คิดใคร่ครวญอะไรเลย อันเนี้ยไม่ได้ในทัศนะของอิสลามเพราะฉะนั้นใครจะมาชวนเราไปนั่ง แบบให้สมองมันว่างโล่งไปเลยไม่ได้อย่างน้อยๆจะต้องมีอัลลอฮ์ อยู่ในความคิดอยู่ในในซอนของเราในหัวใจของเราต้องต้องเป็นต้องเป็นซอนที่ดีด้วยต้องเป็นฮุสซอนด้วย นะเพราะฉะนั้นอุซละห์อย่างเดียวแต่ไม่มีการปิด เอ่อไม่มีการคิดใคร่ครวญเนี่ย ก็อุซละห์อันนั้นไม่นับพิจารณาไม่ไม่มีประโยชน์พูดง่ายๆไม่ได้ให้ประโยชน์กับหัวใจ Dan tiap-tiap fikir dengan tiada uzlah และเช่นเดียวกันการคิดใคร่ครวญ การที่เราจะจะให้สมองของเราทำงานคิดใคร่ครวญจะตะฟักกุรนู่นนี่นั่น นะ ที่ dengan tiada uzlah โดยไม่มีการอุซละห์แล้วแล้วก็ maka tiada sempurna kejadian nyu kejadian นะ ก็จะอะไรนะก็จะไม่ก่อเกิดผล มันจะยากตะฟักกุรที่มันจะเกิด จะเกิดอะไรนะจะเกิดผลในการที่จะจะเกิดประโยชน์จะให้ประโยชน์กับหัวใจมันจะไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะมีสองส่วนด้วยกันหรือสอง part ด้วยกันหนึ่งอุซละสองตะฟักกุรตะฟักตะฟักกุรอย่างเดียว นะเราไม่มีการอุซละเราไม่มีการอิอติซานมันก็จะ ยากนิดนึงนะในการที่จะให้ผลกับหัวใจ Maka yang memberi manfaat itu berhimpun kedua ดังนั้นนะการที่มันจะทำให้ก่อเกิดประโยชน์ก่อเกิดมังฟาอะห์อย่างแท้จริงนั้นมันจะต้องมีทั้งสองอย่าง berhimpun kedua นะจะต้องมีทั้งสองอย่างเลยก็คือมีทั้งอุซลาห์และอะไรนะและการฟิกเกตนะถึงแม้ว่าในสำนวนหนังสือเนี่ยใช้คำว่า asing diri ว่า menjauhkan diri หรือ asing diri daripada manusia ในที่นี้รวมทั้งเรื่องของเครื่องมือสื่อสารด้วยนะเพราะฉะนั้นเราจะอุซลาห์ได้เราบอกว่าปิดตัวจากสังคมจากมนุษย์แล้วแต่ว่าโทรศัพท์เรายังไม่ปิดอันนี้ก็ยังไม่อุซลาห์นะมันจะต้องปิดเพื่อให้ตัวเราเองอยู่ในไมดานของฟิกรออยู่ในอะไรอ่ะอยู่ในสนามแห่งการคิดใคร่ครวญอ่ะ Maka dengan uzlah itu sejahteralah ia daripada segala makhluk. ดังนั้นด้วยการอุซลาห์นี่แหละนะก็คือการ sejahtera ก็คือการที่เขาเนี่ยปลอดภัย daripada segala makhluk จากบรรดามัคลุกทั้งหลาย Dan dengan fikir itu zahirlah baginya haqaiq และด้วยกับการฟิกรในอุซลาห์ที่เขาทำนะการใช้สติปัญญาคิดใคร่ครวญในช่วงระหว่างที่เขาทำการแยกปลีกตัวออกมาในการอุซลาห์นั้นน่ะมันจะส่งผลทำให้เขาได้ประจักษ์ข้อเท็จจริงหลายๆอย่างฮะกออิดข้อเท็จจริงหลายๆอย่างเอ๊ะทำไมอัลลอฮฺตะอาลากล่าวดวงอาทิตย์นะก่อนหลังจากนั้นกล่าวถึงเรื่องของกลางคืนและกลางวันนะเพราะถ้าไม่กล่าวดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์มันก็จะไม่มีเรื่องของกลางคืนและกลางวันนะเราก็จะได้ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เราฮะกออิดเนี่ยเป็นญะมะนะมาจากฮะกีกัตฮะกีกอพอพอเรารู้เรื่องฮะกีกัตในเรื่องนี้เราก็เอ๊ะใครวางระบบนี้มานะมันก็ลากยาวออกไปจนกระทั่งเราเกิดมะริฟะตุลลอฮ์นะไม่เพียงแค่นั้นแต่จริงๆแล้วเรื่องของอุซละห์พร้อมกับมีฟิเกตเนี่ยมันจะรักษาโรคของหัวใจเราด้วยนะเราต้องไม่ลืมว่าปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มีแค่โรคกายภาพอย่างเดียวแต่มันมีโรคที่เกี่ยวกับหัวใจซึ่งบางทีเราเองเราก็ไม่รู้ตัวมาก็และก็การอุซละห์พร้อมกับฟิเกตก็เป็นหนทางหนึ่งในการที่เยียวยาหัวใจจากโรคของหัวใจ Maka bahwa hati ดังนั้นหัวใจนั้น apabila sunyi ia daripada khayal yang wahmiyah หัวใจของเรานั้นเมื่อ sunyi เมื่อเราเนี่ยซ่อนตัวเมื่อเราเนี่ยอะไรอ่ะเมื่อเราเนี่ยปลีกตัวเองอะแหละนะหัวใจเนี่ยเราปลีก daripada khayal yang wahmi wahmiyah เพื่อให้พ้นจากkhayal เพื่อให้พ้นจากจินตนาการที่วะฮัมจากจินตนาการที่ ที่เป็นการแค่คาดคะเน Maka tiadalah tinggal lagi bagi syok ดังนั้น นะ tiada tinggal lagi bagi syoknya melainkan dalam haqaiq wujudiyah ดังนั้นถ้าหากว่าเรา หัวใจเนี่ยถ้าเกิดว่า หัวใจของเราเนี่ยถ้าหากว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้ซ่อนมันไม่ได้ซ่อนเร้นมันไม่ได้กำจัดนะคอยานจินตนาการที่ เป็นแค่เพียงวะฮัมเป็นแค่เพียงการคาดคะเนออกไป ดังนั้นมันก็จะไม่มีสิ่งใดหลงเหลือสำหรับเขา Tiada tiada tiadalah tinggal lagi bagi nusyuk ดังนั้นมันก็จะไม่มีข้อสงสัยเนี่ยหลงเหลืออยู่ melainkan dalam haqaiq wujudiyah นอกจากมันจะอยู่ใน ความเป็นจริงที่มีอยู่เท่านั้นหมายความว่าถ้าเรามี มีอุซละห์มีการตะฟักกุรและกำจัดวะวะฮัมออกไปมันก็จะไม่มีชักมันก็จะไม่มีเรื่องของการคาดคะเนมันจะก็จะไม่มีเรื่องของข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นเหลืออยู่ในหัวใจของเราเว้นแต่สิ่งที่จะเหลืออยู่นั้นก็คือข้อเท็จจริงต่างๆที่ที่วุญูดียะห์ที่มีอยู่ Maka beroleh faedah ia mengetahui pada Tuhan dan pada dirinya ดังนั้นมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะรู้จักพระเจ้ารู้จักคือพูดง่ายๆว่าอุซละห์การอุซละห์ที่มีการตะฟักกุรเนี่ยผลของมันก็คือจะทำให้เราเนี่ยมะริฟะตุลลอฮ์รู้จักอัลลอฮ์dan pada dirinya และรู้จักตัวเราเองด้วย นั่นหมายความว่าเวลาเราจะตะฟักกุรเราวางแผนว่า เราจะตะฟักกุรเพื่อให้มะริฟะตุลลอฮ์ เราก็จะมะริฟะตุลลอฮ์ ต้องมีอุซละห์นะ แต่ถ้าเกิดว่า เราจะตะฟักกุร รู้จักตัวเองด้วย นะ อุซละห์แล้วแล้วก็ตะฟักกุรเพื่อให้รู้จักตัวเองด้วย บางทีก็จะทำให้รู้จักเรารู้จักอัลลอฮ์ มากขึ้นด้วยเช่นกันมะริฟะตุลลอฮ์มากขึ้นด้วยเช่นกัน